เราขื่นไปนอนเทองเงือนป๋อนี่คือเรไปนอนเทองเงือนหฮะโอ้ยหนาวยังก็หนาวมันหนาวในเงินใหม่แล้วมันหนาวป๋ตะกี่ยดีกว่านาวนอนเทิงใหม่เลยติเทินใหม่แล้วก่อนีกว่าไปนอนเทินเก่าป๋อนอนบุลือนอนบุลือบุลือตัวไหน พอนอนจิบวรับข,ข,ขันนั่ขึ้นไปนอนเลยคันคันนั่งนเ่ือนเก่าเลยนอนวรับพอเดี๋ยวนี้รับบารับกันได้เออด<น>ึงนอนเคันใหม่แล้วบอกเหนื่อยข้าเบาแทบบันได้อีกแล้วคนว่าได้คล้องใหม่เ๋ยวลืมคล้องเก่าคนหน่อยแเ่ือน,นใหม่เห็นนอนวารับวรับบีน,นอนเือนเก่าเฉียสิไป จะเปลี่ยนเรื่องนะคอยทำเปลี่ยนแปลงองทเก่งเติบได้สองดันเอออันนี้ช่วยยังไของปูนนเลยอ่าเดี๋ยวเที่ยวขึ้นเที่ยวลงไง๋ยว่กับคือบอกว่าลูกน้องแม่สัตออกมาแล้วจะเข้าไปนอนกันเข้าไปนอนไอ้ลูกน้องแม่บ่หนี้นะคนหยิก่อนแล้วนี่น้องน้อยิงไปจักน้องน้องยิงเออโยิงขาดแล้วเนาะน้องยิงไม่เบาหนิ้วนี่สันเนาะเอาว่าสุกงอบยิง

เปลี่ยนไหวเลยเผื่อโอ้ยมันเจือมันปิวไปทางอื่นใช่ไหมลมมาลมผัดมาแล้วมันปิวไปไปน้องเจือรลงเนาะเอ่เอแต่เปิดพาคนมาก็อยู่เฮือนซานของสายฟ้าคือเก่าพี่น้องมือนีิกะเนาะขอดูถ่ายสบายดีเด้อทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบอร์สุขสุขคนจุฬาสุอบอนเพราะว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ทาง ตางประเทศอย่าเนาะแล้วพบพ่อกันอีกแล้วกับน้องอัดไซคือเก่าพี่น้องเนาะอามาเบิ้งเบิ้งเฮียนเบิ้งซานของเรสฟาเป็นอย่างนี้แล้วหอมนี่เขาเป็นยังได้ย้ายไปไววพี่น้องเนาะเป็นทอคนเทนี่ก็ยังได้ง่ายอยู่นี่เป็นอยงนี้ ส,สอบที่สองแล้วบ่นีไ่เออสอบที่ชองเลยตีได้ไอ้โอ้มื่อีรสิได้พาหนึ <un> ่งเลยล่างลงเพราะจะมาลงพราะอันเดียรเอ้ยดได้เลี 1> <1 ้ยห้เลให้ได้ซองพาว่ามื่อนี่

ใจเลยอืมาม่ใช่เลยมาตอนไหนมันจะในห้องเอยังอยู่ในห้องนอนฮะนอนนอใช่ยีเดีบีมหาบ่เลยเมื่อไรเมื่อไหร่แล้วก็เมื่อไวัแท้หัวหัวน้ำเหลาแต่สบายดีพระลุงไงสบายดีประลุงอาบยีเวียบีน้ำนะเอวแต่ว่านี่ไม่ได้อาบเลย Đâu dùm sống phố Sống mẹ À mẹ, à mẹ sống Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn con con nó nông nông khoan, nông hả? nông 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 nấm nông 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 kinh nôm, nông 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 นะอยากอยาโอ้โมนี่ใหญ่สิกินนมกินนิ่ม,มอยู่กินอ่ะต,าตาาะนาวเลยธรรมดาขาเชียร์นาวนั่น้ำจะวาบน้ำหันช่องมือเลยยังนาวอ่ะช่องคือสามฮนะไม่ะบหู้ <c oughs> ะ๋ะว่าบบหู้ชิ้ต้มอะาฮะ ต้มตัไ้แก่กวจนแตกคนได้นระมันจะม้นสาดอะรบีอุนนีมื่อเศร้าได้เราจะคลิปเราได้หกสามคลิปเดียวหนึ่งคลิปเดียวแล้วก็เมื่อหน่อยเราเมื่อเอารล้เมื่อน้บอลบอลมันดีเบียบอลมันนี่นะเบียบอลมันหน่อยวข่ก็เลืองเขาเลืองเขาอะไรแป้งแล้วเศร้านี่แป้งใช่ไหม่แป้งไงแป้งเอง Ờ à, Mình phê cái lưỡng, lưỡng khẩu, lưỡng khẩu không? Với hồn con nhà cây Nằm có bò à? có bò thú có lâu Mình phê mình thú đấy, ừ. trong mông sao đây? Sao à, đây? Đi. Ờ à. Thu Lạc Lên mông mông Lên Tuyên sao hồ bò? ไมเมันเมอจมันมอไปเก้วคาั้งกล่องมาส่งเลยมาส่งเลยเลยจะซื้อหตัวใหม่บ่บ่แล้วขอเบีแต่วเราเสื่ยไหมันแล้วบ่กถ้ากบู้โหดล้ายไอ้เจ้าจมาเลยวะเจ้เลยอบีจะไปน้ำจะเอาีจะไปนํากับเจ้าเลยก็อะไรไปอ่ วันนี้วีโทรหาเจ้าเป็นอันควรอยู่ใชอยู่อยู่โรเรียนบุกต่อเลยยนบุกต่อรำเบอร์ไกลบ่เคยบุกต่อค่ะไดยู่เคยไเคยยังบ่เคยไปยันบุกต่อบ่เคยไปเักเทืออจากะอกินแล้วข่าวฮะกินละกินกับยังเอฟซีแห กินเทปสิ้นแหงเลยไอ้เสือมาให้เขากินกินกินเขาจะไม่บีเขาเขาจะไปบีคือได้ช่วยเบื่อกระดอดเลยบอก่าเบิ่งพวกมีแต่คนเม้าขนมปี๊ดใส่ผ้า จะนอนกับแมวเหรอเนาะแต่ละมือเข้าเขาว่านอนมัน,ก,มนกับเข่ามาเองแมวอะเข่ามาเองแนละ้วของโตกอดมันอยู่เข่าไปแต่กอดมันอย้อยเห็นอยู่นอนกอดแมวอนอนนอซายฟ้าเขียวเทียบกันหน,น่อยกันระวังไม่คนมันเข่ากับบุนนบรีมันได้ได้นอนกอดแมวกันอยู่ใกล้กัะมันลายก็ได้ คือดีจะนอนใช่นอนอยู่นี่แหละจังหวย์เรากาลังนอนอีเธอครับเธอไปชอบมากภาษันี่ปุ่นอนเยอเนี่ยห้ารับก่อนหมูเขานอนใช้นอนนํา่าฮะ่ดยหอารับก่อนหมูเออ่อแจ้งเตืบเลยอืยังติดไข่กับไปทุกเดินนอน ทำกันเด้อเราไข่เรานอนเรานอนอยู่เจ๊รังร่างภาษาโขแอนนอนอยู่ร่างอีกไข่นังกันได้นอนนังกันบนไข่เราขืนไปนอนเถื่อนโขนี่คือเราไปนอนเถื่อนฮะโอหนาวยังก็หนาวมันหนาวได้เดือนใหม่แล้วมันหนาววะตะกี้เนี่ยหนาว นอนทอนใหม่เลยติท่อนใหม่แล้วพอดีป่ะแปลงนอนเทือนเก่าบ่ขอนอนบุรุษนอนบุรุษบุรุษตัวใดขหนอนจุบรับคันนั่ขืนไปนอนเลยคันคันนอนทือนเก่าเลยนอนบุรุษพอดีนี่บรับบุรุษตัวไดเอ้ดึงนอนท่านใหม่แล้วบ่เอยหางเาแทบบันนี่มีแลบบนว่าได้คล้องใมดีลยลืมค้องเก่าบนว่า ไต่เือนใหม่หเห็นนอนบ่หลอกบ่รับบี่นอนเือนเกา่าเจียสีไปเดี๋ยวเป็นเรื่องนะคอยถามเป็นเรื่องนา่บ่บ่เดืดอนแรกนี่โหโหใช่โโย่น,นปปวปดือนแรกนี่มามเอไบงน่ไงกไปไหนผมผัด,ดจเจ้ปไ น้ำมันแบบนัรไปน้ำมัละนี่น้ำแบนีไน้ำตักมาไปเปใส่ขู่มาไปถ้าสูบไปเดี่ยแล้ววเราบนชั้นถูกเอาไปซูบแล้วใส่แล้วเกือบโอซยบอกไรถืออะละเกือบอยู่เตียงไปเบิรงดูมันเบิรนแล้วบ่น้ำเนี่ lại Để ờ, tạo ra luôn Nhiên thì ly nằm kìa cả chết đấy hả tạp sự vậy nằm cái sự bớt để nó đây sẽ nhào sụp xoài lao đơ ừ. รออยู่เพราะอ่านำเจา้าวัได้สูุบตื่นไปจัด <c oughs> อะไรี้ยนั่งระเบิดอยู่เนาะงัวกินนี่ก็แห้งไค่หิวแค่เต็มอย่างนี้นี่เราสาลาดี่นี่จะคู่ใส่นั่งบนเทียงสมทลสอบเลยแบบนี้เนาะ วาาไม่ใช่จะเคยเห็นโมหนำโมเทียงนึกจะเคยเห็นในน้องในนามของเทียงหนึ่งต่ำเอแล้ว่อยขี่ขึ้นมาเพื่อสิฮอนี่กันเ้ยปิดมาแต่เก้าโมงเพื่อฮอตพีงสิบเอ็ดโมเริ่มอนเลยกช่างจะเคยเห็นโมหนำมันเทียงจะเคยโมหนำมันเทียง ทำเที่ิวเอาทาเจ้าหมดแลก็เห็นมีเจ้าามอีกไปไปตากมาอีกน่่ะปายังสองสามขู่ป่ามีหิวไหมคลองริงอืมพุทิเปะไปสูบอีกเลยครัสูบส่เมสูกเจ้าเฮ้ีเพ้่ tắt nó lót nhưng mà bớt không bớt là bò này ừ, tắt không Lại tâm con, nhục con Nhục con Nhục เอาไปอีกพ <Alex> ูดีเอาไปเร์ดเลยเถียงมาเอาขังเงียบดีมันเหี่ยมันเล็กน้อยพี่ทำอ่านอยว่ยดงแค่ไเดียวไปไป yup yup chup Chụp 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 chup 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 tập บมกจกน้ำคุณพ่อาวะยังไอ้เบิ่งดัวประสางสาแปีวบาน่ดิโอ๊ย <c oughs> ยังโซ <c oughs> อิงก,ก็ได้ค่ะฮ้แม่แขงอะไรแขงะอะไรเหนื <c oughs> ่อยค่ะรอดสิเอาปล่อยปัด,ด,ดปัดลย อำข่าวตาตัวเองด้วยงามบรสษัผาเหนยพอแล้วอแล้จะบอกให้ปัเาเจพอแล้วเราจะแตกเนาะภาษาบริโภคนั่มภาษาภาษาต้นสั่งโอ้ตัวน่ารัมันมัมันมาจะเคลนกบอ ปูนจะเข้มพอดเข้มผูจัผูจัก่คือปูนเข้มจะไปแฉะมือและจะจมงเมือเข้มเป็นเบาหรอตัวเนาะเดี๋ยวมันทแหงทำปัก่อนนี้แต่จำสุดเป็นังดอก่นเสอมีส่วนน้ำใส่ดใสไละ างงฟอเพื่นเ็ดมั้เ็ดพอยเพื่อนเพื่อนเ็ดเอาไว้ปัดสั้นขึ้นสั้นขึ้นอ๋อมันทาพัวไลเนียได้นำมสงติงกุกกกากาหาก่ซงกำลังเกกลังสิแล้ว ลองขอกันโบเพื่อนสายฟ้ากันดีเดนดันไปลมม่อะไรกูนี่แม่ก็เปนนังผาอุจะขีจักมือเดี๋ยวเราภายในแมวเันตุ้ยกเก่าอีกฮะแมวมันตุ้ยกเก่าอีกผ้าบ่เม่เราเทอกไรเทอกว่า แค้ามันือผ้า้ยม่ไมันตู้อีกขนบ่่ใส่ขเออกถกจีแค่เรมันือผ้าสไต้แ่นอนกับเจ้าลายเรามันือผ้านจ๊ะเ้ยบ่่บ่่่่ เาออพีเจ้าแม่เหรอเออ้องไปซกตัวบาง้ยยงจะ่อยเขาไปไหนหรืเลยนอนตัวห้องแล้วอาดตัวไอ้เมอยู่เขาเออโจ้ที่นอนห้อนได้หนี้มันก็เปล้เป้นเมียลยอะีงอืมแต่วนอี่ห้องน้กลางเิ็นจะร้อนก็ไม่พุกเฉาอืมแล้ววะวเอาบอกอืมตัเใช้กตามน้องอยู่ฮะ อ่มาส่เจะบอไปนอนอนมี่ยกาพผอยอยอ่นไม้วกาอยการผอยก่อยพานผู้บอกก่อยพานใช่ะเบกก่อยพานน้ก่อยพานอ่าแ่บได้ก่อยพานการผอยดูแ่บแ่บเนาะ่ะ ไปนี่ไปเรี่ยวันนี้นวกตุออ้ยขึ้นเนาะฮะเมื่อแล้วเม่อ<ะ>แล้วอ่ะเมื่อเลยบ่อยจังวะเราแรงเราแรงขึ้นมานี่เดี๋ยวเราไปคายมันโอ้ขายมันเราปั้นครไหนเด้อบอการเดอร์จะขายยังจะน่ะวาจะเรื่อยังวานใช่ไหมเอไม่ใช่โอ้เจ้าประานเงินเอาเงินไม่ใช่ ได้จ้าได้จ้าามสิได้จ้าได้จ้าได้จ้างแล้วเอาไว้อินครับเสียใจเอาไว้อินใช่เด็กไชิบพนนะสาบได้แล้วกันแกไปนอนของนี่อีกเนาะคืเรือยองได้ทำไมตอนแรกมีทัวกิ้งเติบได้สองดน เออแนช่วยยังแลีงของปูนเลยวนีเที่ยวขึนเทียลงเงยย่กับคือว่าว่าลูกน้องม่ใช่ออกมาแล้วยันถอดหมอนมานอนว่าลูกน้องฮมนี่เนี่คนเหนียวสุดนอนนอนยิงไปจากน้องนอนยิงเออขาดแล้วเนาะนอนยิงม่เบาหนิวนี่เสนะเอาว่าสุกนองยิงสุกนอ่านบอากก็ล้วอ่างไรช เอาลยอ่าเอาเลยเอาจะฟังแต่เสียงนีกว่าตีเอยงา,านแม่ปนฟังแต่เสียงแต่งี่ <c oughs> ว่าฮือแล้วก็มาเก็บปูนที่อัน้อ่าเป็นอเก็บปูน คนอว่าได้ก็นคูนแล้วได้นใส่ะอา้อาบอกอ่ะเขาไมใ่ะอ๋อมนไม่ชุบบ้อันก็ใส่ะเนี่ยเจ้ากะลิกอยเยนี่ยเราจะจอกเนาะแมวขี้ดืไปให้พาปเนาะด้วย่าฮะมามาและฝนกำลังปั่นฟองปัญญามันจะมาสะท้อนแสงกันน่อย เราือเห็นปันไดว่าแสงมันจะทอดเข้ามาผานี่นี่คือเซนคักนีทผานี่ตา,าผนสาผานี่ผมอยากจะเซนคักท่น้องเนาะอ่ะเอ้วอ,<ไ>อันเด็ดในเบิงก่นกนอนเบอรที่ช่องของการโบกเบอร์คือแบบเนาะก็เที่วอา่าไก่จะสำเร็จไปอีกผานนึงเนาะเอาโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งบัดซบถูกสุด,ด,ดคนสำหรับคลิปนี้พิพากษาการใดครับขอโทษขออใครนั้นไม่ได้ ขบุญขอบุญนะาว่าแม่เอ็ซี่มกินน้อวัใ้ยอเป็นกำใจก็เก็เจริญเรื่อยเนาะเอตรงนี้ก็คือเห็นเป็นเนาะคนเืองก็ไอยากไล่แล้วพี่ัเนาะกาเบิ่งโฆษณาโฆษณานะวัใจั่นเอาเนาะทีนี้ไม่แห้งเปนเลยลำรวยลำบวยสถานีขอกล่เข้าสบายดีสบายดี